สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นั่งเฝ้าควายนะคะ <laughs> กำลังกินนม เห็นไหมล่ะ <laughs> ควายมันช่วงบ่ายสามนะคะ ควายก็เดี๋ยวจะเอากินน้ำนะคะ แล้วก็จะมัดแล้วก็ไปรับ นักเรียนนะคะ นักเรียนป .ห้า ตอนตอนบ่ายสี่โมงยิมไปรับ อนุบาลมาแล้วหลานนะคะบ่าย บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็มาดูควายแล้วก็มัด สี่โมงก็ไปรับนักเรียนเอองงไหม เดี๋ยวพาเพื่อนๆมากินข้าวหมากนะคะนี่ จิมกินไปแล้วสองถุงเมื่อเช้านะคะ นี่ควายทางนี้อีกตัวหนึ่ง นั่งอยู่ท่ามกลาง นะคะ นั่งท่ามกลางควาย เขาอยู่ร่มเขายังไม่ออกกินหญ้านะคะ จิมรอให้เขาออกก่อนก็จะพาลงน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวหมากนะพาเพื่อนๆมากินที่เอาออกมาจากตู้เย็นเมื่อกี้นะคะนี่ ข้าวหมากได้มาจากงานบุญ อ่าขาวดำนะคะเพื่อนๆ <laughs> หมดแดง โอ้ยมาจนถึงนี่เลยปลวกต้นสะเดา อันนี้เป็นข้าวหมากมาจากงานขาวดำนะครับ เขาให้มานะคะกินกินหมดไปแล้วสองถุง นี่เขาใส่ถุงแบบนี้จิมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาใส่ถุงแบบนี้บ้านเขาทำอย่างนี้มั้ง แต่เพื่อนๆเป็น เอฟ ซี ก็จะเคยเห็นนะคะ ว่าจิมกินบ่อยมาก กินลงคลิปให้ดูบางทีก็ทำกินเองนะคะ จิมจะซื้อมาจากร้านค้านะคะ ห่อละห้าบาท เขาจะห่อใส่ใบตองเนาะ หวานอร่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง จิมกินบ่อยมากบางทีก็ห่อกินเองนะคะ แต่ห่อไม่ค่อยหวานหรอกนะคะ อันนี้มาลองชิมดู กินไปสองห่อแล้วแต่มันลองชิมอะไรอีกนะ เผื่อมันไม่เหมือนกันไง <laughs> นะคะนี่ อืมเหมือนกัน หวานแรงนะคะ หวานแรง ไม่ถึงขั้นแรงว่า สาโทนะคะ หวานแบบข้าวหมากนั่นแหละ แต่จิมเคยกินหวานกว่านี้ ก็ห่อใส่ใบตองคนที่บ้านแหละเขาทำขาย หวานเย็น หวานแบบไม่มีแรงเหมือนข้าวหมากเลยมันหวาน นะเพื่อนๆ อย่ามาทางนี้เด้อ ควายมันกินนมอยู่ มันจะเป็นเม็ดหญ้า ที่มันอยู่กับข้าวสาร อืม ชอบมากเลยนะคะ ใส่ตู้เย็น จิมซื้อมาห่อละห้าบาท จิมก็กินวันละห่อ เวลาเหนื่อยๆก็เอามาออกมากิน อืม นั่นแหละ ข้าวหมากเนาะ กี่นาทีสามนาที <laughs> ไป เดี๋ยวจะนานไป เดี๋ยวจะว่าคลิปยาวไปอีกแหละ กลัวเพื่อนๆเบื่อ กินยังไม่หมดห่อเลย เดี๋ยวจะเอาควายลงน้ำละ พาควายเล่นน้ำแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มัด มัดให้กินเลยไปรับนักเรียนต่อไป ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า